สวัสดีค่ะทุกคนคะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะทริปนี้นะคะเราพามาเที่ยวจังหวัดแพร่ค่ะแล้วเช้านี้เราก็อยู่ที่จังหวัดแพร่แล้วด้วยนะคะ เราจะพาไปไหว้พระธาตุช่อแฮกันค่ะเป็นพระธาตุประจำปีขาลนะคะซึ่งตรงกับปีเกิดของเรานะก็เลยอยากไปไหว้นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปที่วัดนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะเจอกันที่วัด ทุกคนถึงแล้วค่ะพระธาตุช่อแฮ พระอารามหลวงนะคะ นี่ประตูใหญ่ โอ้ บันไดทางขึ้นสูงมากค่ะทุกคน เราจะไปหาที่จอดรถกันนะคะ
เนี่ยไปเดินบันไดเขาเนี่ยเลยนะ
มีด้านข้าง ทุกคนคะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุช่อแฮ แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปกราบพระข้างบนกันค่ะ นี้เรามาแต่เช้ามากๆ
มังคลังตุสเพเทวา ตาวันตุสุขาปะ
ดอกไม้เขาก็จะมีเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะเราก็ หยิบได้เลยแล้วก็ร่วมทำบุญกับทางวัดไปนะคะจะหยอดเท่าไหร่ก็ได้
สัพพะปัตเตตังสมิทธันตุโว อิทังโน ยาตินังโห
ทุกคนอันนี้แผนแผนผังจังหวัดแพร่
ตุ สุขิตังโหตุ
ตำบลช่อแฮแผนผังตำบลช่อแฮ
ยาตายโย ขอบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติ
วัดพระธาตุช่อแฮนะคะ สร้างขึ้นเมื่อพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า สมัยพระยาลิไทย โดยขุนละวะไอ้ก้อมนะคะ ชาวละวะเป็นผู้สร้างองค์พระธาตุ บุด้วยทองดอกบวบนะคะ อันเป็นศิลปะเชียงแสน เป็นที่ประดิษฐานพระเกศาธาตุของพระพุทธเจ้านะคะ ชื่อพระธาตุช่อแฮนี้ได้มาจากชื่อผ้าแพรชั้นดีนะคะ ซึ่งทอมาจาก สิบสอง ปันนา ชาวบ้านนำมาผูกบูชาพระธาตุไว้นะคะ ทุกคนอันนี้ก็คือข้อปฏิบัติในการเข้านมัสการพระธาตุช่อแฮนะคะ ก็คือให้แต่งกายสุภาพเรียบร้อยนะคะ ไม่ถอดรองเท้า และอื่นๆนะคะ
ได้ทำบุญโอนเงินเข้าบัญชีกองทุนบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุช่อแฮเรียบร้อยแล้ว
น้องเขาจะมีงานเลยค่ะทุกคน
ขออนุโมทนาบุญทุกนามนะได้อนุโมทนาบุญกับคุณโยมวัฒนาองค์กรพร้อมด้วยครอบครัว
เดี๋ยวเราพาไปไหว้พระทางด้านโน้นก่อนนะคะ
ครัวกระหม่อมนะได้ทำบุญวันนี้
หลวงพ่อช่อแฮที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถนี้นะคะ เป็นศิลปะล้านนาเชียงแสนสุโขทัย สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นหลังจากองค์พระธาตุช่อแฮแล้วนะคะ มีอายุหลายร้อยปีเลยทีเดียว หน้าตักกว้าง สามเมตรแปดสิบเซนติเมตร สูง สี่เมตรห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
ปฏิทินพวกกระเป๋าครับพี่นาง ก็บริจาคได้ ผ่านจุดบริจาคหรือพระสงฆ์ที่ รับสังฆทานกันอยู่นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านณบัดนี้
ตุงแสนสุข ตุงก็คือธงแขวนแบบหนึ่งในศิลปะล้านนานะคะ เราจะพบเห็นได้ในภาคเหนือนะคะของประเทศไทย ทำด้วยผ้าไม้โลหะ ด้ายหรือกระดาษนะคะ เป็นรูปแถบยาวห้อยลงใช้ประดับหรือประกอบพิธีกรรมตามความเชื่อโดยมีหลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับพิธีกรรมที่ใช้ตุงนะคะทุกคน แล้วที่เห็นอยู่นี้เขาก็ใช้ตุงมาประดับใน งานด้วยนะคะ เมืองแพร่แห่ตุงหลวง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เขามีงานด้วยค่ะทุกคน ซุ้มประตูสวยมาก เดี๋ยวเราพาเดินชมกันก่อนนะคะ เดี๋ยวไปทางโน้นก่อน อันนี้คือ บูชาตุงแสนสุข ระฆังเงินระฆังทอง ธูปบูชาเทียนประจำวันเกิดสืบชะตา ทำบุญลูกละยี่สิบ ทางด้านนี้ก็จะเป็น วัตถุมงคลนะคะ เป็น ร้านค้าวัตถุมงคล ก็จะมีจุดทำบุญต่างๆนะคะ นี่ สำหรับผู้ที่เกิดปีขาน เป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีขานนะคะทุกคน พาเดินดูรอบก่อน โอ้ยขอโทษค่ะ พาเดินดูรอบๆก่อนนะคะ อ่ะ ประตูสวยมาก
ถ้าเรามาช่วงเช้าๆนะคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะนะคะ สักเจ็ดแปดโมงวัดก็เปิดแล้วนะคะ วัดเปิดหกโมงนะคะทุกคน คนน้อยค่ะ
นี่งานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่ แห่ตุงหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มีนาคม อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้คือพระธาตุประจำปีเกิด
จุดนี้ก็คือพระธาตุทั้งสิบสองราศีที่เขานำมาตั้งไว้ให้เราได้ชมกันนะคะ ทุกคนคะ อันนี้เป็นชุดถวายผ้าสามสีนะคะ ชุดถวายพระธาตุช่อแฮนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปไหว้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผ้าผูกนะคะ เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดอายุเรานะคะ ไปไหว้พระธาตุช่อแฮค่ะ การสวดและการไหว้นะคะ ให้เริ่มต้นนะโมสามจบ แล้วสวดตามด้วยคาถาบูชาพระธาตุห้าจบนะคะ เพื่อเพิ่มพลังบารมีจะดลบันดาลให้ชีวิตดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ชีวิตมีพลังคุ้มครองป้องกันศัตรูได้นะคะ ทุกคนคะ อันนี้เราก็ได้บูชาเทียนมานะคะ เพื่อทำบุญสืบชะตาสะเดาะเคราะห์นะคะ เขาก็จะให้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดลงในเทียนนะคะ แล้วก็เดินวนรอบพระธาตุนะคะ สามรอบเนาะ โดยการที่เราจะต้องเวียนขวานะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะ ไปไหว้พระธาตุอีกทีนึงนะคะ เพื่อเสริมดวงชะตาค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะทุกคน เราก็เวียนเทียนรอบพระธาตุแล้วนะคะ เดี๋ยวเราพาไปจุดอื่นกันต่อค่ะ ลักษณะองค์พระธาตุเป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมย่อมุมไม้สิบสองนะคะ ศิลปะแบบเชียงแสน สูง สามสิบสาม เมตร ฐานสี่เหลี่ยมกว้างด้านละ สิบเอ็ด เมตรนะคะ สร้างด้วยอิฐโบกปูนหุ้มด้วยแผ่นทองเหลือง ลงรักปิดทองจังหวัดแพร่ และเป็นเจดีย์บรรจุพระเกศาและพระบรมสารีริกธาตุพระศอกซ้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยนะคะ เป็นปูชนียสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของเมืองแพร่มาตั้งแต่โบราณเลย ทุกคนเดี๋ยวเราจะร่วมทำบุญ ห่มพระธาตุกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเขียนชื่อ
จุดนี้ทางวัดก็ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้เราได้สรงน้ำพระกันด้วยค่ะ เราสามารถหยิบคุขันแล้วก็ตักน้ำไปสรงน้ำพระกันได้เลยนะคะ แล้วก็ร่วมทำบุญกับทางวัดไปเพื่อเป็นค่าน้ำค่าไฟเนาะ จะหยอดเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะคะ ตามกำลังศรัทธาของเราเลย พระธาตุแต่ละราศีแต่ละปีเกิดก็จะมีลักษณะรูปทรงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ถือว่าไม่แพง ของฝากราคากันเองมาก เจียวกู้หลาน โคผูกผม เสื้อ กระเป๋าหกใบร้อย ค่ะทุกคนคะและสำหรับวันนี้นะคะ เราก็พามาไหว้พระธาตุช่อแฮนะคะ เป็นพระธาตุประจำปีขานเนาะถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมากราบสักการะได้นะคะ ที่จังหวัดแพร่นะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเรานะคะสำหรับคลิปนี้ส้มคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะพาไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้หน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ